เรื่องของข้อกฎหมายครับเราได้เชิญของทางสำนักงานกฤษฎีกาเข้ามาเนื่องจากเป็น เหตุผลที่ทางรัฐมนตรีใช้ในการกล่าวอ้างในการตอบกระทู้สดของผมเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางกฤษฎีกาชี้แจงอย่างนี้ครับว่าทางรัฐมนตรีไม่เคยมีการทำหนังสือไปถึงกฤษฎีกาในเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดรอบ 5,200 เมกะวัตต์แม้แต่ครั้งเดียวครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่รัฐมนตรีใช้ตอบผมในสภาใช้ตอบกระทู้สดผมในสภาเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นหรือไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ทางสำนักงานกฤษฎีกาเข้ามาชี้แจงกับกรรมาธิการการพลังงานเมื่อวานนะครับยังมีโครงการโรงไฟฟ้าอีกกว่า 978.2 เมกะวัตต์นะครับซึ่งกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่รัฐบาลสามารถยกเลิก หรืออย่างน้อยนะครับสั่งชะลอการลงนามในสัญญาเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุด
ดังนั้นเนี่ยข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าจะทำให้ค่าไฟถูกลงนั้นก็ไม่เป็นความจริง เพราะว่าสัญญาที่รับซื้อไว้ทั้งหมด เป็นสัญญาที่จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ 3-5 ปีข้างหน้า ไม่ได้ช่วยให้ค่าไฟลดลง และจริงๆแล้วการลงนามสัญญาจะทำให้ค่าไฟที่เราต้องประชาชนต้องจ่ายนั้นแพงขึ้น จากการที่เรามีไฟฟ้าล้นเกิน และข้ออ้างเรื่องพลังงานหมุนเวียนที่เป็นเอกชนต้องการก็ไม่เป็นความจริง เพราะสิ่งที่เอกชนต้องการจาก Direct PPA ในการซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนได้โดยตรง รัฐบาลอนุมัติมาแล้วจะครบ 1 ปีในเดือนหน้า ก็ยังไม่ทำ